สิพาไปเที่ยวเลาะเมือง Rotterdam เด้อพี่น้อง เข้าในเมืองเพิ่นแล้ว เข้าเมืองเพิ่นแล้วลอดอุโมงค์ออกมาแล้วมาเข้า สิเข้าในเมืองเพิ่นแล้ว เข้าไปเลาะเบิ่งในเมืองเพิ่น ลอดอุโมงค์ใต้น้ำเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ สะพานเขาเจ้าบ่แม่นขึ้นเทิงเดะสะพานเขาเจ้าลอดใต้ อุโมงค์น้ำออก เพราะว่าประเทศนี้มีแต่แม่น้ำเนาะทะเล
Het is Spanje.
ลอดขึ้นมาแล้วพี่น้องขึ้นมาเข้าในเมืองเพิ่นแล้วอ้อม
Het is Spanje.
ขับรถอ้อมเลาะไปในเมืองเดี๋ยวไปหาจอดรถ ไปหาจอดรถแล้วสิพาเลาะย่างเข้าไปในเมืองเพิ่นเด้อจ้า บ้านเมืองเขาเจ้าก็ยังเงียบอยู่แต่ว่าร้านอาหอกอาหารเขาเจ้าก็เปิดบริการอยู่ เพราะว่ามันยังเช้าอยู่มาฮอดแต่เช้า พวกห้างพวกร้านขายของเพิ่นก็ยังบ่ทันได้เปิดเพราะว่าเขาเจ้าเปิด10 โมง อันนี้มันยัง9 โมงเช้าอยู่ เดี๋ยวสิพาเลาะย่างเข้าไปในเมืองอีกฝั่งหนึ่งไปเลาะแถวแม่น้ำเพิ่น ไปเลาะเบิ่งอันแถวแม่น้ำ มาย่างเลาะชมนำกันเด้อจ้า ย่างเที่ยวเมือง Rotterdam มันเมื่อยมาย่างพักขาจ้า เลาะในเมืองเลาะจนเมื่อยเลาะจนขาล้าก็เลยมานั่งพัก เดี๋ยวสิย่างต่อ ไปย่างต่อ ร้านอาหอกอาหารเขาเจ้าก็เปิดบริการเทิงเช้าเทิงแลง เริ่มเปิดตั้งแต่ 10 โมงเช้าเด้อจ้า ไปนั่งกินไปนั่งดื่มนั่งหยังก็ได้บ่ได้ยาก สิพาเลาะชมเข้าไปในเมืองเพิ่นจ้า ไปเบิ่งกลางเมืองเพิ่น เบิ่งเพิ่นเฮ็ดอิหยัง เพิ่นมีรูป วาดภาพอิหยัง มันเป็นอิหยังนี่ เดี๋ยวพาเลาะไปเบิ่งพี่น้อง มาย่างเลาะไปเบิ่งนำกันจ้า เบิ่งแหน่พี่น้อง ผมที่ยาวที่สุดที่สูงที่สุดในโลก สิพาย่างไปลัดท่าเบิ่งเรือแท็กซี่พี่น้อง ไปเบิ่งว่าเรือแท็กซี่มันเป็นแนวใด ผู้ใดอยากข้ามฟาก ผู้ใดอยากข้ามไปฝั่งพู้นก็ขี่แท็กซี่เรือ เป็นเรือเด้อจ้า เดี๋ยวสิพาไปท่าเบิ่ง เพิ่นขับซิ่งซิ่งเรือแท็กซี่เพิ่น เบิ่งไปเบิ่งไปท่าเบิ่งสิถ่ายรูปนำทันบ่ แท็กซี่น้ำว่าซั้นดอก เอิ้นเพิ่นน่ะว่าแท็กซี่น้ำ บ้านเราก็มีแต่รถแท็กซี่เนาะ ประเทศนี้เพิ่นมีเรือแท็กซี่พร้อมพี่น้อง มาเบิ่งเรือแท็กซี่เพิ่นมาท่าเบิ่งนำกันพี่น้อง สิพาย่างไปต่อฝั่งทางนั้นพี่น้อง เห็นร้านขายของฝาก มันมีอิหยังแหน่อยู่ในร้านนั่น เดี๋ยวสิพาย่างไปเลาะเบิ่งฝั่งทางนั้น มันมีร้านช็อปน้อยๆ ขายของที่ระลึก เบิ่งแหน่พื้นเพิ่นก็ดาย มีแต่เพชรแต่พลอยเหลี่ยมยวบยวบอยู่พี่น้องเอ้ย บ่แม่นแสงแดดเดะนี่ มันเป็นกากพลอยกากอิหยังล่ะ เพิ่นเอามาเทใส่ถนนไว้เหลี่ยมยาบยาบอยู่ ถนนเพชรเด้อพี่น้องเอ้ย ข้อยเอิ้นเพิ่นว่าถนนเพชรเด้อ เหลี่ยมยาบยาบอยู่ เบิ่งแหน่ล่ะพี่น้อง ไปสิพาย่างไปเบิ่งแหน่ เห็นเกิบใหญ่ เดี๋ยวสิไปลองเบิ่งเกิบพี่น้องเอ้ย มาลองใส่เกิบนำกันเบิ่งแหน่ ประเทศนี่สัญลักษณ์เพิ่นรองเท้าแบบนี้เด้อจ้า ลองใส่รองเท้าก่อน สิไปนั่งท่าแท็กซี่พี่น้อง มันมีท่าเรือ ท่าเรือเพิ่นให้ไปนั่งท่าไปจอง สิไปเบิ่งเวลาว่ามายามใดสิข้ามฟากไปฝั่งนั้น มาเบิ่งเวลาเพิ่นพี่น้อง เวลาแท็กซี่สิมายามใด สิลองขี่แท็กซี่มันสิซิ่งบ่ สิมาไวบ่ ถ้ามาไวก็สินั่งท่า เพราะว่าเขาเจ้ามาจอดเป็นเวลาเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งป้ายเพิ่นเขียนไว้ว่ามันจักนาทีมันจั่งมา เดี๋ยวไปเบิ่งเวลาแท็กซี่พี่น้อง เดี๋ยวสิพาซิ่ง สิได้ขี่บ่แท็กซี่ สิบ่เป็นลมก่อนบ่ สิบ่เมาแท็กซี่บ้านนี่ซะบ่น้อ โอ้ย บ่ได้ขี่ดอกพี่น้องเอ้ย สั่วสิมานั่งท่าอยู่นี่ หิวข้าวหิวน้ำแล้ว บ่ได้ข้ามดอกฟากนั่นพี่น้อง สิย่างกลับคืนเข้าในเมืองไปหากินข้าว ไปเลาะไปในเมืองจ้า ไปเลาะหากินข้าวพี่น้อง บ่ได้ข้ามดอกว่าสิไปข้ามไปเล่นฝั่งนั่น
แท็กซี่น้ำ แท็กซี่น้ำ
คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาติดตาม เดี๋ยวสิออกขับรถออกต่อไปทะเล ทะเลหาหอยนางรมจ้า ถ้ารอเบิ่งคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ สิพาเก็บหอยนางรมจ้า หวัดดีจ้า